นะลบมาพักที่บ้านไหมกลับมาเติมกำลังใจที่บ้านเรา
ไปตลาดครับ
นอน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 นานอนนอนนา
วันนี้ <coughs>
นอนนอนนอนนา
ก็
นอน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 นา
พอดีจะไป ซื้อของหน่อยนึง
นอนนอนนา
วันนี้ยังไม่ได้ทำคลิปเลยครับ ธรรมะ
เหนื่อยล้ามาหลายพักกายที่บ้านเฮา
ก็คือ ปกติแล้วก็
เบิดแห้งเหี่ยวเฉาเอาใจมาไว้ที่บ้านมีคนรอ
ผมจะทำคลิปประมาณช่วง <coughs> บ่ายแล้วก็ช่วงเช้า
ที่จากมานานยิ้มอกชื่นบานมีแห้งสู้งานต่อไป
แต่วันนี้ ติดธุระก็เลยไม่ได้ทำคลิป
เอาฮานี่เถียงน้าน้อยยังคอยนั่งมองเก่าเถียงน้าน้อยยังคอยนั่งมองเก่าถึงสิสุขสิเศร้าให้เจ้าไว้เด้อนางน้ายังวางให้เจ้าย่างลงมาน้ายังวางให้เจ้าย่างขึ้นมาอายสิขันอาสาละหาปานี้
ก็เลยต้อง ทำตอนนี้แหละ อัดคลิปไปด้วย ขับรถไปด้วย
นอนนาให้ฟ้าห่มกายเด้อนางกินอาย
<coughs> ก็ อย่างที่บอกแหละครับธรรมะ
ที่ยังคอยมองเก่า
มันเป็นเรื่องธรรมชาติแบบนี้เราใช้ชีวิตแบบนี้นะฮะ
ถึงแม้ว่า
แต่เราพยายามที่จะ เอาตัวตนไปเป็นหมดเลย คือเราเบียดเบียนตัวเองฮะ โดยที่พยายามที่จะ พาตัวเองไปอยู่ในที่สงบในป่า หรือสถานที่ที่มันแบบ เราเชื่ออย่างนั้นนะเราเชื่อว่าการทำเช่นนั้นแล้วมันจะทำให้เรา พ้นทุกข์นึกออกไหมครับ มันไม่ได้ทนจริงๆหรอกครับทุกข์อ่ะ มันก็อยู่กับเรานี่แหละ เพียงแต่ว่าเราจะอิสระจากสุขจากทุกข์เท่านั้นเอง จากรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราจะอิสระจากสิ่งเหล่านี้ มันก็ยังชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไปครับ ก็อยู่กับโลกนี่แหละ อยู่กับโลกแบบไม่ยึดติดในโลกนะฮะ ก็คืออยู่กับสมมุติแต่ไม่ยึดติดสมมุติ ธรรมะมันไม่ใช่อย่างที่เราพาเอาตัวตนไปทำ นะครับความจริงแล้วอ่ะ สิ่งที่พระพุทธเจ้ามาบรรยายนะ มาพยายามที่จะชี้หนทางจะสอนพวกเราอ่ะ ก็คือการพา ก็คือการพาให้ตัวตนน่ะ เป็นอิสระเอ้ยไม่ใช่ การทำลาย ตัวตน ความยึดมั่นถือมั่นเพื่อจะเป็นอิสระ นึกออกไหมครับ ทำลายตัวตนที่ไหน ทำลายตัวตนทำลายสมมุติในความคิด ในความรู้สึกนึกคิดของเรา แต่เรามักจะ ไปสอนกันให้เอาความรู้สึกนึกคิด ไปเป็นหมดเลย พยายามที่จะไปเอาอารมณ์ที่มันปิติสุข ก็ไปปรุงแต่งอ่ะ นึกออกไหมครับ แท้จริงเนี่ย อารมณ์ต่างๆพวกนี้มันไม่มีวันหายไปหรอกครับตราบใดที่เรายังมีตาหูจมูกลิ้นกายใจนะผมจะบอกนะ มันก็ยังมีของมันเป็นธรรมชาติ เพราะว่าเราเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ไงฮะมันอยู่กับเราตลอด แต่เราไม่เข้าใจมันเอง เมื่อเราไม่เข้าใจเราไม่เคยเห็นว่าแหล่งกำเนิดมันมาจากไหน ไอ้พวกความรู้สึกนึกคิดพวกเนี้ย เราก็จะหาวิธีดับวิธีละมัน ถูกไหมครับ อย่างเช่นเราวุ่นวายอยู่กับความคิดเราก็มักที่จะไปนั่งสมาธิ ทำความสงบกับมัน แล้วเข้าใจว่านั่นแหละ สิ่งที่จะทำให้คุณเกิดปัญญาและคุณหลุดพ้นหรือพ้นทุกข์อะไรก็ตาม แต่มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดครับ ผมถึงบอกว่า เราอะติดอยู่ในโลกของความคิด เราตกเป็นทาสความคิด ไม่ว่าเราจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะอย่างผมขับรถอย่างเงี้ย ผมก็ต้องใช้สติโฟกัสต้องคิด จะไปเลนซ้ายเลนขวาเวลามันต้องใช้นึกออกไหมครับ ก็อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ เราไม่มีความคิดเลยก็ไม่ได้ฮะมันก็ต้องใช้ เหมือนคนไปนั่งสงบเนี่ยคุณจะสงบได้ทั้งวันเหรอ ถูกไหม ความคิดแค่อาศัยแต่เราต้องเข้าใจเราต้องเห็นแจ้งก่อนว่ามันเกิดขึ้นมาจากตรงไหน ความรู้สึกอารมณ์ มันเป็นกลมายาของจิตครับ สิ่งเหล่านี้ เราต้องเห็นมันนะฮะเราต้องเห็นแหล่งที่มาของมัน เราต้องเข้าใจความไม่เที่ยงของมัน นึกออกไหมครับ มันปฏิเสธไม่ได้แล้วก็ห้ามไม่ได้ อยากให้มีตลอดก็ไม่ได้ไม่อยากให้มีเลยก็ไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ เพราะว่าเรามันมีชีวิตขึ้นมาแล้ว มันมีขันธ์ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้แหละ เราถึงทำได้แค่เพียง มีสติ และก็เฝ้ามอง สังเกต รูป รสกลิ่นเสียงธรรมารมณ์ กายใจ ความรู้สึกนึกคิด ในความไม่เที่ยงของมันมันมีอยู่แล้วฮะ เราเพียงเราไม่เข้าใจ เท่านั้นเองธรรมะ ที่เราไปปฏิบัติกันเราไปทำกันอยู่นั่นน่ะไปวิ่งเราไปเรื่องของการปรุงแต่งหมดเลยครับ เราเข้าใจว่า เราทำอย่างเงี้ยเราจะพ้น คุณรู้ไหมว่า สิ่งที่คุณทำคุณทำตามการปรุงแต่งหมดเลย ทำตามความคิดของคุณหมดเลย คุณคิดว่าทำอย่างนี้แล้วก็จะหลุดพ้น ไปถือศีล5ศีล8ศีล10ศีล227แล้วก็จะหลุดพ้นถูกไหม คุณจะถูกความคิดแบบเนี้ย ล่อลวงคุณไว้ตลอดเลย ความลังเลสงสัยพอมาปฏิบัติธรรมก็ไปยึดติดเอา สมมุติธรรม หลงโลกธรรม ครับหลงสภาวะธรรม เนี่ย แต่ไม่ได้เข้าใจความจริงของมันว่าอ๋อเนี่ย รูปนามกายใจมันเป็นของมันอย่างเงี้ย คือเราไม่เห็นการกำเนิดขึ้นของมันเนี่ยฮะเราก็เลยไม่สามารถที่จะรู้ได้ตรงนี้แหละปัญหาครับ ปัญหาของพวกเราทั้งหลายที่เราหลงติดกันอยู่ มันเป็นเรื่องแบบเนี้ย คุณรู้ไหม มันเป็นเรื่องแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นผมไม่ได้สอนอะไรพวกคุณนะครับ ผมแค่เล่าอธิบาย ไม่ได้ให้คุณจำ แต่ให้คุณตระหนักรู้อยู่ที่ใจว่า เราเกิดมาจากความคิด ความเป็นเรามันมาในความคิดเรามีตัวตนขึ้นในความคิด อารมณ์ทั้งหลายแหละ มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ แต่ความคิดเป็นผู้สร้างตัวตน ความคิดเป็นผู้สร้างเรือนพระพุทธเจ้ามาจุดอุบัติขึ้นมาเพื่อชี้หนทางตัวนี้ตัวเดียวฮะเส้นนี้เส้นเดียว พระองค์จึงไม่ได้สอนให้ปฏิบัติ เพราะสมัยพุทธกาลเนี่ย พราหมณ์พรหมเขาปฏิบัติมาหมดแล้วพระพุทธเจ้าก็ไปปฏิบัติตามแบบพราหมณ์พรหมมาหมดแล้วแต่มันไม่พ้นเนี่ยฮะ มันไม่พ้นทุกข์ เขาก็เลยต้อง ท่านก็เลยต้องค้นหาเองว่าแท้จริงความทุกข์มันมาจากไหน นี่แหละ คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าออกแสวงหาแต่สุดท้ายมันก็คือความคิดของพระองค์นั่นแหละ ที่ผ่านมาพระองค์ก็หลงตรงนี้แหละครับหลงทำตามความคิดหมดเลย เมื่อพระองค์รู้แล้วมันก็จบกิจไงฮะ นึกออกไหมฮะ ไม่มีอะไรต้องแสวงหา หยุดการกระทำทุกอย่าง กลับมาอยู่แบบปกติ ตอนแรกพระองค์ก็เห็นโลกไม่เป็นโลกอ่ะเห็นภูเขาไม่เป็นภูเขาอ่ะพยายามที่จะหนีจากสิ่งเหล่านี้ แต่เมื่อรู้ว่าอ๋อทั้งหมดทั้งมวลนี่มันคือความคิดของเราเอง พระองค์ก็เลยต้องกลับมาอยู่กับโลก เหมือนเดิม นึกออกไหมครับ อยู่กับภูเขาเหมือนเดิมอยู่กับแม่น้ำเหมือนเดิมมันเป็นเรื่องแค่นี้ฮะ โอเคฮะ พอดีคลิปนี้ ผมอธิบายไว้สั้นๆแค่นี้ไม่ได้พูดอะไรมาก ธรรมทั้งหลายก็ล้วนแล้วแต่มาจากการปรุงแต่งก็คือความคิดของเราเองนั่นแหละฮะเราหลงติดอยู่ในวังวนตรงนี้ โอเคนะครับ งั้นก็แค่นี้ครับสาธุครับสวัสดีครับ